เอาง่ายๆด้าเข้าใจว่าเพื่อนน่ะมีเจ้าหนี้แค่คนเดียวในมุมของด้าด้ารับรู้แบบนี้ว่าเพื่อนน่ะแก้ปัญหาได้แล้ว เอาความรู้สึกด้าก่อนตอนนี้ยอมรับว่าเสียความรู้สึกกับสิ่งที่นานาทำจากกันมาแบบเกือบเกือบสามสิบปีอะเพื่อนพูดอะไรเราเชื่อ เรา เราเราเชื่อใจเพื่อน ความรู้สึกตอนนี้มันมันยอมรับว่า มันเหมือนคนอกหัก support นานาไหมอันเนี้ยก็ ยังตอบไม่ได้ทุกคนยังตอบไม่ได้
เรียกว่ากลายเป็นข่าวร้อนของวงการบันเทิงบ้านเราครับหลังจากที่เพจท่านเปาก่อนหน้านี้ได้มีการออกมาโพสต์บอกว่าเตรียมเปิดเรื่องใหญ่สะเทือนวงการบันเทิงแล้วก็ตามด้วยอีกโพสต์หนึ่งพร้อมกับรายละเอียดบอกไว้ว่าเรื่องนี้กำลังจะกลายเป็นประเด็นใหญ่ของวงการบันเทิงหลังจากที่มีดาราระดับตัวแม่รายหนึ่งครับถูกกล่าวหาชักชวนเพื่อนๆให้ร่วมลงทุนโดยอ้างผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยและก็ปันผลแต่สุดท้ายกลับผิดนัดชำระหนี้บางคนเนี่ยถูกยืมไปแล้วก็ไม่ได้คืนจนยอดความเสียหายพุ่งไปกว่าสี่ร้อยล้านบาทนั่นเองครับพร้อมกับมีการโพสต์ต่อนะครับบอกว่าข้อมูลจากคนใกล้ชิดเผยว่าตอนนี้มีนักแสดงและก็คนในวงการหลายรายครับรวมถึงเพื่อนสนิทในแก๊งด้วยต่างหลงเชื่อเพราะว่ารู้จักกันมานานบางคนทุ่มลงทุนจนเสียหายหลักร้อยล้านแต่พอทวงกลับไม่ได้รับเงินตามที่ตกลงกันเอาไว้นะครับซึ่งยอดความเสียหายของนักแสดงแต่ละคนมีตั้งแต่หลักสิบล้านไปจนถึงหลักร้อยล้านมีดาราสาวชื่อดังคนหนึ่งครับถึงขั้นได้รับผลกระทบหนักจนเงินที่หามาได้จากงานแสดงหายวับไปจนแทบตั้งหลักไม่ทันครับตอนนี้เนี่ยเพื่อนร่วมแก๊งรวมถึงคนที่เคยทำธุรกิจด้วยกำลังเตรียมหลักฐานเดินหน้าแจ้งความครับหลังจากที่พยายามเคลียร์กันหลังบ้านแต่ไม่สำเร็จนั่นเองครับอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกจับตาก็คือมีการพูดถึงบุคคลใกล้ชิดของดาราคนดังด้วยนะครับว่าอาจจะรับรู้เรื่องนี้ด้วยหรือไม่แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีฝ่ายใดนะครับออกมาให้คำชี้แจงอย่างเป็นทางการคาดว่าเร็วๆนี้ผู้เสียหายหลายรายน่าจะเริ่มออกมาให้ข้อมูลและก็เดินหน้าดำเนินคดีบางรายถึงขั้นสิ้นเนื้อประดาตัวเพราะว่าเชื่อใจเพื่อนสนิทที่รู้จักกันมายาวนานพร้อมกับคอมเมนต์นะครับบอกว่าเรื่องนี้จะเป็นข่าวใหญ่และดังมากก่อนสิ้นปีถ้าเปิดชื่อทุกคนน่าจะร้องว่าฮะไม่จริงเป็นไปไม่ได้แต่เป็นไปแล้วแกนั่นเองครับแน่นอนว่าหลังจากที่มีการทิ้งโพสต์ปริศนาของท่านเปามาแบบนี้เนี่ยนะครับชาวเน็ตก็ต่างพากันหย่อนอักษรย่ออย่างมากมายครับจนกระทั่งเกิดผลกระทบกับดาราบางคนโดยเฉพาะกับวุ้นเส้น วิริฒิพาครับที่ถูกจับตาอย่างหนักจนกระทั่งวุ้นเส้นนั้นต้องออกมาโพสต์เพื่อที่จะชี้แจงบอกว่าไม่ใช่วุ้นเส้นแบบ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะคะใครที่เดาว่าเป็นวุ้นเส้นให้เข้าใจใหม่ด้วยนะคะไม่ใช่วุ้นเส้นจริงๆงงนิดนึงนะครับถ้ามีเพจไหนเอาข่าวของวุ้นไปลงเนี่ยก็จะแจ้งความดำเนินคดีนะคะนั่นเองนะครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นนะครับด้านวุ้นเส้นเองก็ได้มีการออกมาโพสต์อีกขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ช่วยแก้ข่าวให้ จนกระทั่งชาวเน็ตเนี่ยเปลี่ยนโฟกัสนะฮะไปเป็นคนอื่นแทนครับแล้วก็บอกว่าตลอดระยะเวลาในการทำงานในวงการมา ยี่สิบห้า ปีเนี่ยก็พอจะใช้ชีวิตแบบทุกวันนี้ได้ใช้เงินเก็บนะครับอย่างถูกต้องแล้วก็ไม่เคยตื่นเต้นกับชื่อเสียงหรือว่าเงินทองเงินทุกบาทหามาจากหยาดเหงื่อของวุ้นเองค่ะนะครับแล้วก็บอกว่าตนเองเนี่ยไม่มีหนี้สินเพราะว่าไม่เคยใช้เงินเกินตัวเพราะฉะนั้นข่าวนี้ไม่แฟร์มากๆเพราะว่าไม่ได้หาเงินมาง่ายๆเลยก็บอกนะครับว่าวุ้นเนี่ยเซนซิทีฟกับเรื่องนี้มากไม่เคยใช้เงินคนอื่นไม่เคยขอเงินใครเลยเสียใจมากเพราะว่ามันไม่ยุติธรรมกับสมองและก็ร่างกายที่เหนื่อยมาทั้งชีวิตและโดนใส่ร้ายแบบนี้เพราะว่าตอนนี้ตั้งใจทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ยดีแล้วก็ปลอดภัยไม่เคยทำให้ใครเดือดร้อนอยากให้ทุกคนใช้สติในการเสพข่าวกันด้วยนะคะแน่นอนนะครับคุณผู้ชมว่าขณะที่วุ้นเส้นออกมาชี้แจงเนี่ยก็มีหลายคนเข้าใจตรงกันนะครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับวุ้นเส้นแล้วนะครับจนกระทั่งด้านเพจของคุณสรยุทธ สุทัศนจินดากรรมกรข่าวก็ได้มีการออกมาพูดถึงประเด็นนี้พร้อมกับนะครับเป็นอักษรย่อตัวใหญ่ๆเลยก็คือนอนหนูนั่นเองครับท่ามกลางชาวเน็ตที่กำลังค้นหากันว่าดาราตัวแม่สี่ร้อยล้านที่เป็นหนี้เนี่ยนะครับคือใครและแน่นอนว่าในจังหวะนั้นเนี่ยนะครับด้านเพจของคุณสรยุทธ์เนี่ยก็ได้มีการหย่อนตัวอักษรมาเป็นนอนหนูนั่นเองครับทำให้หลายคนเนี่ยเปลี่ยนโฟกัสจากวุ้นเส้นไปเป็นดารานอนหนูแทนแต่ตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ทราบว่าเป็นใครอะไรยังไงนะครับแต่แน่นอนว่ารายชื่อที่ชาวเน็ตคาดการณ์แล้วก็ติดท็อปเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นนานาไรบีนานั่นเองครับจนกระทั่งในรายการแฉเทปวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่ผ่านมาครับดีเจดาด้านะครับที่ทำหน้าที่พิธีกรในรายการเพื่อนซีของนานาก็ได้มีการสรุปนะครับว่าใช่นานาจริงหรือไม่นอกจากนี้ดาด้าเองก็ยังได้มีการเล่าในรายการนะครับบอกว่าจะบอกว่าก่อนที่ท่านเปาจะโพสต์เนี่ยด้าเคยได้มีโอกาสพูดคุยกันตามประสาเพื่อนยอมรับนะว่าหลังๆเนี่ยด้าก็ทำงานยุ่งนานาก็ทำงานยุ่งนานๆจะคุยกันวันก่อนเพิ่งคุยกันว่ามันมีข่าวนี้นะมันมีคนเริ่มมาถามเยอะนะครับด้านมดดำเนี่ยก็ได้มีการเสริมบอกว่าเรื่องของนานาเนี่ยเขาจัดคอนเสิร์ตจัดบาสแล้วไม่ประสบความสำเร็จเป็นหนี้แบบนั้นจริงไหมนะครับด้านดาด้าเองก็บอกว่าไม่จริงอันนั้นน่ะเงินนานาเองเอาอย่างนี้นะเรื่องระดมทุนเนี่ยไม่มีตัวเลขไม่ใช่การระดมทุนก็ไม่ใช่นานาไม่เคยระดมทุนใครเงินปันผลอะไรก็ไม่มีนะครับแล้วก็บอกนะครับว่าจะเอาบริษัทไประดมทุนทำธุรกิจอันนี้เป็นเรื่องของเขาไปถามนานาดาไม่รู้นะครับแล้วก็บอกว่าต้องยอมรับว่าบริษัทของนานาเนี่ยบริษัทใหญ่ของเขาเนี่ยเรื่องระดมทุนกับเพื่อนๆและก็ผลตอบแทนเท่านั้นเท่านี้ในฐานะเพื่อนพูดได้เลยว่าไม่มีเขาทำธุรกิจแล้วก็ประสบความสำเร็จในเพจท่านเปาพูดได้เลยว่าไม่จริงนะครับแล้วก็บอกต่อว่าประเด็นก็คือเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูดเรื่องนี้อยากจะบอกไว้เลยว่าในฐานะที่เป็นเพื่อนรู้จักกับนานาไม่มีการระดมทุนให้ผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์อะไรไม่มีจริงๆนะครับแล้วก็บอกว่าตัวเลขสี่ร้อยล้านก็ไม่ใช่ไม่จริงหนึ่งร้อยล้านก็ไม่ใช่เรื่องการทำธุรกิจลึกๆให้นานาเป็นคนมาตอบนะครับแล้วก็บอกว่าด้าเนี่ยสามารถพูดได้แค่เรื่องระดมทุนให้ผลตอบแทนกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยไม่มีเพื่อนสนิทใกล้ตัวนานาไม่เคยมีใครได้รับการยื่นข้อเสนอเหล่านี้จะมีผู้เสียหายไปแจ้งความมีเพื่อนดาราอะไรไม่มีเรื่องเพจท่านเปาไม่ใช่นานานะครับและก็บอกว่าเอาเป็นว่าเรื่องธุรกิจของนานาเนี่ยเขามีของเขาเราไม่รู้หลังบ้านเขาทำกันยังไงต้องไปคุยกับนานา เรื่องของเรื่องเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยเรื่องนี้เข้าหูนานามัน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แล้วเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนไปเมาส์อะไรไว้นะครับแล้วก็บอกว่าย้อนไปสักวันจันทร์นานาเนี่ยได้มีการโทรมาหาว่าแกมีเรื่องแบบนี้เข้ามาในหูนะว่ามีคนมาบอกมีเรื่องแบบนี้ดาด้าเนี่ยก็หัวเราะนะครับบอกแบบนั้นแล้วก็บอกต่อนะครับว่าเรื่องราวก็ตามข่าวเลยด้านดาด้ากับนานาเนี่ยยังหัวเราะกันอยู่เลยมันไม่น่าจะเป็นไปได้ยังคุยกันว่าแล้วเริ่มต้นที่ใครเมาส์นะครับจนตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าตัวตั้งต้นเนี่ยคือใครข่าวจอจี้ไม่มีผู้เสียหายทั้งนั้นกำลังหามูลอยู่นะครับแล้วก็บอกว่าช่วยกันสืบหน่อยซิใครคือสารตั้งต้นเมาเรื่องนี้สาบานว่าไม่รู้ไม่รู้จริงๆนะครับเพื่อนสนิทก็ไม่มีใครโดนนานายืมเงินนานายังพูดเลยว่าใครจะเอาเงินมาให้กูสามร้อย สี่ร้อยล้านขอใช้คำว่าข่าวมั่วเลยข่าวมันไปไกลมันไปกันใหญ่แล้วเดี๋ยวนานาเนี่ยจะออกมาพูดอยู่แล้วแต่ตอนนี้มันยังสดๆใหม่ๆใครเป็นคนกุข่าวเมาส์มาใครนะฮะแล้วก็บอกนะครับว่าทำให้คนอื่นเนี่ยเขาเสียหายและก็บอกนะครับว่าเราแค่สงสัยแต่ว่าเราไม่รู้ว่าตัวต้นเรื่องเนี่ยที่สงสัยว่าเขาพูดจริงๆหรือเปล่าเนี่ยเวลาเมาส์ต่อต้องระวังนะทุกคนอันนี้เรื่องจริงเลยนะครับและแน่นอนครับคุณผู้ชมว่าหลังจากที่ดีเจดาด้าเนี่ยได้มีการพูดออกหน้าไปแบบนั้นนะครับสำหรับนานาไรบีนาก็ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าทำไมถึงกล้าที่จะออกตัวแรงแทนเพื่อนแบบนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าเพื่อนเนี่ยได้ทำอะไรที่ไม่ได้บอกเราหรือเปล่าสุดท้ายในรายการข่าวใส่ไข่ที่มดดำคชาภาเป็นพิธีกรในรายการนะครับที่ออกอากาศทางช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองครับก็ได้มีการพูดถึงดาด้าว่าออกมาขอโทษนะครับดีเจดาด้าเนี่ยก็ไปรู้อะไรมาแล้วพูดคุยกับนางมาแล้วนะครับแล้วนางเนี่ยก็พูดว่าบางเรื่องนางก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องแต่ที่รู้เมื่อคืนเนี่ยคือสิ่งที่นางรับรู้เบื้องต้นแต่เมื่อวันหนึ่งนางรับรู้ความจริงอะไรบางอย่างนางก็เลยโทรไปเช็คกับนานา นางก็เลยออกมาพูดอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นการขอโทษไม่ได้เป็นการแก้ตัวเพราะว่าบางทีในการสื่อสารตอนแรกข้อมูลที่ได้รับมามันมีแค่นี้แต่วันหนึ่งนางไปรับรู้ความจริงมาอ้าวมันเป็นแบบนี้หรอวะนี่คือสิ่งที่มดดำคชาภาได้มีการพูดเอาไว้ในรายการข่าวใส่ไข่สรุปสั้นๆก็คือดีเจดาด้าเนี่ยไปรับรู้อะไรมาบางอย่างครับหลังจากที่ได้มีการออกหน้าไปแทนนานาในรายการแฉนะครับสุดท้ายพอรับรู้เรื่องราวบางอย่างก็ออกมาขอโทษมดดำยืนยันนะครับว่าไม่ใช่การแก้ตัวล่าสุดครับคุณผู้ชมวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับดาด้าเองก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดยอมรับเหมือนกันครับว่าเหมือนคนอกหักแต่จะถามว่าทิ้งเพื่อนไหมเนี่ยคงไม่ทิ้งแต่ก็ขอใช้เวลาระยะหนึ่งนะครับซึ่งระหว่างไลฟ์สดไปเนี่ยก็มีบางช่วงเนี่ยดาด้าถึงกับร่ำไห้สะเทือนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็บอกนะครับว่านานาเนี่ยตั้งใจปรับปรุงตัวเป็นคนใหม่เมื่อกี้ได้มีการโทรไปคุยกันเขาบอกว่าเพื่อนแต่ละคนเนี่ย unfollow เขาเขาก็ยอมรับสภาพหลังจากนี้ใครจะเลิกคบหรือว่าอยู่ข้างๆเขาเขาก็ต้องทำใจแล้วก็รับผลที่เขาทำเขาทำใจยอมรับแม้ว่าในวันนี้เนี่ยไม่มีเพื่อนเลยเขาก็จะอยู่ตรงนี้อยู่ต่อให้ได้นะครับเพื่อที่จะรับผิดชอบกับสิ่งที่เขาทำและก็บอกอีกว่านานาเนี่ยรู้สึกผิดมากๆแล้วก็มีการเล่าต่อบอกว่าเขาตั้งใจลุกขึ้นมาทำงานชดใช้หนี้ให้ทุกคนที่เขาสามารถทำได้ถามว่าโกรธไหม จะทิ้งนานาไหมด้วยความสัมพันธ์กว่า สามสิบ ปีทิ้งได้ไหม ซึ่งดาด้าก็ตอบนะครับว่าก็คงทิ้งไม่ได้แหละ มันรู้จักกันแต่ว่าจะ support นานาไหมเนี่ย อันนี้ก็ยังตอบไม่ได้ เพราะว่าจิตใจตอนนี้ก็เหมือนคนอกหัก เหมือนเราไว้ใจใครสักคนหนึ่งครับ เหมือนสิ่งที่เรารับรู้มาเนี่ยมันไม่ใช่ความจริงเลย ยอมรับว่าตกใจกับสิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้น ต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึง แต่ถามว่าเราจะไปทำร้ายเพื่อนเลยไหมก็คงไม่นะครับ ให้พื้นที่เขาทำมาหากิน อยากให้เพื่อนรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำ และก็ผลที่ตามมายอมรับให้ได้ อยากให้ชดใช้หนี้ให้ถูกต้อง อยากให้นานาคนเดิมที่รู้จักสมัยเด็กๆกลับมา แล้วก็มีการร้องไห้ แล้วก็บอกต่อครับว่าส่วนโปรเจกต์ที่ต้องลงทุนด้วยกันเนี่ย นานาสารภาพกับดาด้านะครับคุณผู้ชมว่าเอาเงินไปใช้แล้วแบบผิดวัตถุประสงค์ ซึ่งนานาขอโทษดาด้าแล้ว แล้วก็จะชดใช้เงินคืนภายหลัง ด้านดาด้าเองก็ให้อภัยนั่นเองครับ
แต่ด้าไม่รู้ว่า ตอนนั้นน่ะด้าเอาง่ายๆด้าเข้าใจว่าเพื่อนน่ะมีเจ้าหนี้แค่คนเดียว แบบนี้ แล้วก็ตลอดระยะเวลาเนี่ยเพื่อนก็บอกด้าบอกว่าเออกำลัง เหมือนคนเนี้ยช่วยเหลือนะโอเคไอ้ปัญหานี่ที่มันเยอะๆเนี่ยก็เริ่มที่จะคลี่คลายในมุมของด้าด้ารับรู้แบบนี้ว่าเพื่อนน่ะแก้ปัญหาได้แล้วและเพื่อนมีเจ้าหนี้แค่คนเดียวมันก็เลยเป็นที่มาว่า ทำไมวันนั้นน่ะด้าถึงมั่นใจ แล้วก็ออกมาปกป้องออกออกมาปกป้องเพื่อน
พี่ด้ารู้จักพี่นานามากี่ปี
รู้จักนานามาเกือบเกือบสามสิบปี คือต้องยอมรับว่าถ้าเกิดเพื่อนพูดอะไรอะทุกคน คนเพื่อนคนหนึ่งที่รู้จักกันมาแบบเกือบเกือบสามสิบปีอะเพื่อนพูดอะไรเราเชื่อ เรา เราเราเชื่อใจเพื่อน บางคนอาจจะไม่รู้ว่าด้ากับนานาสนิทกันมานานแล้วเกือบเกือบสามสิบปีเพราะฉะนั้นอะเราผ่านอะไรมาด้วยกัน นานาแบบ อยู่ทุกเหตุการณ์นึกออกปะ คือเอาง่ายๆเราเราผ่านชีวิตมาด้วยกันเยอะมีอะไรแบบทุกข์สุขเราก็คุยกันตลอด มันทำให้เราอะเชื่อใจในสิ่งที่เพื่อนพูดกับเรา เสร็จแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยพอจบจากรายการแฉกระแสมันตีกลับได้เยอะมากว่าด้าปกป้องเพื่อนแล้วก็โดนเหมือนแซะเยอะมากมาคอมเมนต์ inbox อะไรต่างๆเยอะมากซึ่ง ยอมรับว่าก็ไม่สบายใจ จนกระทั่งวันวันนั้นเนี่ยก็ได้มีการคุยกับนานา เอ่อยังคุยกันไม่หมดซึ่งตอนนั้นด้าก็ยังไม่รู้ว่า อย่างข่าวที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นได้ยังไม่รู้นะหลังจากจบรายการแฉเนี่ยก็ยังไม่รู้ที่นานามีข่าวใหม่ๆรู้สึกน่าจะเป็นวันวันพุธใช่ไหมคะที่ข่าวออกวันพฤหัส ก็คุยกันนิดหน่อยเพราะว่าได้ยุ่งงานยุ่งก็ยังไม่มีเวลาคุยเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาว่างที่จะแบบมานั่งคุยเคลียร์กันเคลียร์ใจกับเพื่อนเพราะข่าวมันก็ออกมาเยอะ เช้าวันเสาร์ก็ได้มีการไปที่บ้านนานา เดี๋ยวก่อน เอ่อ วันเสาร์ก็ได้มีการเคลียร์ใจ ก็เพื่อนก็ เล่าความจริงทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นแบบไม่โกหก เล่าความจริงทั้งหมดว่า เอ่อ เพื่อนมี มีหนี้สินยังไงแล้วก็การแก้ปัญหาของเพื่อนอะ เป็นการแก้ปัญหาที่เหมือนที่นานาเล่าที่ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ ด้าได้ได้รู้ก่อนที่นานาจะขึ้นไลฟ์วันนั้นแล้วก็นานาก็เล่าว่า นานา เป็นหนี้ใครบ้าง วิธีการในการแก้ปัญหาของนานาตัดสินใจโดยการที่ไป กู้เงินอะไรต่างๆตามที่เป็นข่าวทุกคน ซึ่งก็ทำให้ด้าตกใจ แต่ ก็ได้มีการเคลียร์กันนานาก็มีการขอโทษ ขอโทษด้า ว่าที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อเป็นการ พูดแบบเหมือน ไม่ใช่ไม่ทั้งหมดด้วยแต่มันเป็นพูดที่คนละแบบกับสิ่งที่ ความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นแล้วแล้วที่ผ่านมาระหว่างปีกว่าๆเนี่ยที่นานาเขามีปัญหาเรื่องหนี้สินเนี่ยปีสองปีเนี้ยเราเราเข้าใจคนละแบบกับกับความเป็นจริง เสร็จแล้ว เพื่อนรอบข้างนานาที่มีปัญหากับนานาเนี่ยก็ไม่เคยมีใครที่จะมาเล่าให้ด้าฟังหรือพูดถึงหูด้าเลยทำให้เราอ่ะไม่เคยรู้ระแคะระคายเรื่องนี้เลย อะไรประมาณเนี้ยจนกระทั่งวันที่ใกล้จะเป็นข่าวหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ย ด้าก็ได้มีการคุยกับนานาอยู่เลยเพราะว่าตอนนั้นข่าวมันมาเป็นระยะระยะและเราก็ได้มีการคุยกันว่าแบบเอ้ยมันเริ่มมีข่าวลือแบบนี้ด้ายังคุยกับนานาเลยบอกว่า เออมันยังไม่มีใครมาถามด้าเลยนะว่าแบบมันมีข่าวว่านานาไปแบบไปยืมเงินคนนู้นคนนี้หรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่เคยมีข่าวเรื่องเนี้ยมาถึงหูด้าเลย แล้วยังพูดกันเล่นๆเลยบอกว่า เออใครจะให้นานาได้ยืมตังค์สามร้อยสี่ร้อยล้านเลยประมาณเนี้ยเราพูดเล่นกันมันก็เลยเป็นที่มาว่าวันนั้นเนี่ยทำไมด้าถึงมั่นใจแล้วก็ออกมาปกป้องเพื่อนทีนี้ตัดกลับมาเช้าวันเสาร์ที่ได้มีการเคลียร์ใจกับเพื่อน ก็ได้รู้ความจริง ทุกอย่าง ยอมรับว่าตกใจ อืมยอมรับว่าตกใจแล้วก็นานาก็เลยออกมาขอโทษด้าซึ่งซึ่งเราก็ได้มีการเคลียร์ใจกันแล้ว ก็ ก็ให้อภัยเพื่อน กับกับสิ่งที่เพื่อนอาจจะแบบ ไม่อยากไม่กล้าที่จะพูดความจริงกับเราว่านานาไปทำอะไรบ้างแบบนี้ค่ะก็ได้มีการเคลียร์ใจกัน หลังจากนี้มีคนถามว่าแล้วพี่ด้าจะ unfollow นานาไหมหรือจะแบบจะจะทิ้งเพื่อนไหมหรือยังไง เอาความรู้สึกด้าก่อนตอนนี้ยอมรับว่าเสียความรู้สึก กับสิ่งที่นานาทำแต่ความสัมพันธ์ความเป็นเพื่อน เราเรารู้สึกว่ามันมันผูกพันมาก คือไม่ได้มองนานาเป็นเพื่อนอะด้ามองว่านานาเป็นเป็นเหมือนแบบครอบครัวถ้าถามว่าวันนี้ให้อภัยนานาไหมคือด้าไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบในความรู้สึกนะ ไม่ได้ไม่ได้เกลียดนานาแล้วก็ไม่ได้โกรธนานาแต่ยอมรับว่าเสียใจ กับกับสิ่งที่เพื่อน เพื่อนทำกับเราเอาแบบนี้ดีกว่าแบบเนี้ย ทุกคนเข้าใจไหมความรู้สึกตอนนี้มันมันยอมรับว่า มันเหมือนคนอกหัก อืมมันเหมือนคนอกหักว่าสิ่งที่เรารับรู้มามัน มันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วคำถามอ่ะก็มันก็จะเป็นคำถามที่รู้สึกว่าเพื่อนทำไมถึง ไม่พูดความจริงกับเราตั้งแต่แรก มันมันเป็นคำถามอันนั้นมากกว่า เออซึ่ง ถามว่าจะทิ้งนานาไหม ก็ มันมันเป็นเพื่อนกันมาประมาณแบบเกือบสามสิบปีทุกคนจะตัดเลยก็ไม่ใช่เพราะว่าหนึ่ง ลูกๆเราก็สนิทกันลูกๆเราเขาก็เป็นพี่น้องกันรู้จักกัน อืมมันก็ยากในการที่จะแบบตัด ออกไปแต่ว่าความรู้สึกตอนนี้ยอมรับว่าสับสน ว่าหลังจากเนี้ยอะไรคือความจริงอะไรคือสิ่งที่เพื่อนพูดอ่ะมันจะมันจะเป็นความจริงอีกไหมอันนี้พูดจากความรู้สึกเลยนะทุกคน อยากให้เข้าใจมุมของดา อืม แล้วก็เพื่อนอ่ะอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ด้ารู้สึกว่าก็ตกใจแต่เพื่อนก็ออกมายอมรับแล้วก็ต้องขอบคุณที่นานากล้ามายอมรับว่ามันมีเอ่อ เงินจำนวนหนึ่งที่ด้าได้มีการตกลงคุยกันกับนานาว่าอันเนี้ยเราจะไปทำโปรเจกต์นี้ นะคะเสร็จแล้วนานากล้าที่จะยอมรับว่าเงินนั้นเนี่ยนานาเอาไปใช้แบบผิดวัตถุประสงค์ซึ่งอันเนี้ยด้าก็ให้อภัยนานา แล้วก็อยากจะให้ทุกคนอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะด้าก็ไม่ไม่อยากจะให้ทุกคนอ่ะไปทับถมเพื่อนจนเขาอะไม่มีพื้นที่ในการทำมาหากินทุกคนเข้าใจป่ะคือ ด้าก็คุยแล้วก็เคลียร์ใจกันทุกอย่างซึ่งก็ ให้อภัยกับนานา แล้วก็ อยากจะให้พื้นที่เพื่อนอะได้ลุกขึ้นมา ทำมาหากินแล้วก็ตั้งใจที่กับสิ่ง อยากให้เพื่อนได้รับรู้ว่าสิ่งที่นานาทำอยู่กับตลอด สองสาม ปีที่ผ่านมา มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเลย ที่ดูถูกความเชื่อใจของเพื่อน แต่ให้อภัย แล้วก็หลังจากเนี้ยก็ก็พูดพูดกับนานานะบอกว่าก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่มันผลลัพธ์ที่ตามมากับสิ่งที่นานาจะต้องเจอว่ามันจะต้องเป็นยังไง อืม ก็เลยรู้สึกว่าวันนี้ก็เลยอยากจะออกมาเคลียร์ใจเพราะว่ามันก็ยังมีคอมเมนต์ที่ inbox มาแซะว่า เป็นยังไงล่ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งยอมรับว่าครั้งเนี้ย ทุกทีด้าเป็นคนเข้มแข็งกับคอมเมนต์มากเลยนะ ว่าจะไม่ร้องไห้แล้ว ด้าเป็นคนเข้มแข็งกับคอมเมนต์มากเลยเป็นคนแบบเจอดราม่าอะไรอ่ะด้าด้าไม่สะทกสะท้านเลยแต่ยอมรับว่า ครั้งเนี้ย รู้สึกเสียใจเวลาอ่านคอมเมนต์แล้วรู้สึกแบบ ส่วนใหญ่ที่แบบบางคนคอมเมนต์มาเยอะเยอะมากมาแซะอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนไม่เคยคิดมากแต่ว่าเคสเนี้ยยอมรับว่า อืมมันรู้สึก แล้วก็คือถามว่าเห็นใจผู้เสียหายไหมจากคอมเมนต์เห็นใจค่ะเพราะว่าด้าก็เจอกับการที่ นานาเอาเงินไปใช้แบบผิดวัตถุประสงค์แต่สำหรับด้าด้ารู้สึกว่าด้าให้เพื่อนอะ มีพื้นที่ในการชดใช้หนี้ด้าละกันแบบนี้ ด้า ด้ารู้สึกว่า จากที่คุยอะเห็นใจกับ ผู้เสียหายเยอะมากนะแบบด้าด้าด้าเห็นใจมากมากๆเลยเพราะว่าเข้าใจความรู้สึก แต่สำหรับด้าก็เลยเคลียร์กันว่าโอเคสำหรับสำหรับใน part ด้า ก็ ให้พื้นที่เพื่อนในการทำมาหากินในการที่ตั้งใจ ปรับปรุงตัวแล้วก็กลับมาชดใช้หนี้สินของทุกๆคน แบบนี้ค่ะก็วันนี้ก็เลยแบบอยากจะมาพูดถึงเรื่องนี้ อืมก็เลยอยากจะแบบบอกคอมเมนต์น่ะที่ แซะทั้งหลายอะทุกทีด้าไม่คิดมากเลยอะใครที่แบบมาด่าด้าหรือที่เป็นข่าวหรืออะไรก็ตามที่ผ่านมา นี่นี่รู้สึกว่าจิตใจเข้มแข็งมากแต่เรื่องนี้ยอมรับอ่านคอมเมนต์แล้วเราเสียใจ มาพอเถอะโอเคตามนี้ ทำงานกันต่อแล้วก็หลังจากนี้ค่ะก็ได้มีการคุยกันนานา ก็คือเราก็ให้นานาเขาก็ตั้งใจในการที่จะ ปรับปรุงตัวเป็นคนใหม่แล้วก็ เมื่อกี้ก็ได้คุยกันว่าเขาเข้าใจว่าเพื่อนแต่ละคนที่จะ unfollow เขาเขาก็ต้องทำใจรับสภาพ แล้วเอ่อ หลังจากนี้ใครจะเลิกคบเขาหรือหรือจะอยู่ข้างๆเขาเขาก็ต้อง ทำใจแล้วก็รับกับผลผลที่เขาทำ สิ่งเหล่านั้นเขาบอกเขาเขาทำใจยอมรับถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่มีเพื่อนเลยเขาก็จะต้องอยู่ต่อให้ได้เพื่อที่จะ รับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำที่มันผิดมากๆอันนี้อัปเดตล่าสุดเนาะที่มีการคุยกันเขาก็ต้อง ตั้งใจที่ลุกขึ้นมาทำงานแล้วก็ชดใช้หนี้ให้กับทุกๆคนเท่าที่จะสามารถทำได้แบบนี้ค่ะอืม พี่ด้าปักตะกร้าด้วย <laughs> อืมก็เอาง่ายๆถามว่าโกรธไหมมีคนถามเยอะว่าจะทิ้งนานาไหม เอ่อ ด้วยความสัมพันธ์อะมันเกือบสามสิบปีอะ ทิ้งได้ไหม มันก็ทิ้งไม่ได้แหละมันก็รู้จักกันแต่ว่าถามว่าจะ support นานาไหมอันเนี้ยก็ ยังตอบไม่ได้ทุกคนยังตอบไม่ได้เพราะว่า จิตใจตอนนี้ก็ยอมรับว่ามันเหมือนคนอกหักเธอเข้าใจใช่ปะทุกคนมันเหมือนคนอกหักมันเหมือนคนที่ เหมือนเราไว้ใจใครสักคนหนึ่งอะแล้วก็สิ่งที่เรารับรู้มามัน มันไม่ใช่ความจริงเลยก็ตกใจ ยอมรับว่าตกใจกับสิ่งเหล่านั้นอ่ะมันต้องอาศัยระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นแหละแต่ก็ถามว่าเราจะไปทำร้ายเพื่อนเลยไหม ก็ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ก็ให้พื้นที่เขาอะในการทำมาหากินแล้วก็ อยากให้เพื่อนอะรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำแล้วก็ผลที่ตามมาแล้วก็ตั้งใจในการชดใช้หนี้ที่เกิดขึ้น แบบถูกต้อง แค่นั้นเองแล้วก็อยากให้ นานา คนเดิมนานาที่เป็นเพื่อนกันสมัย เด็กๆกลับมา